โอเคค่ะเดี๋ยวให้พี่โอ๊คอะค่ะแนะนำทีมของ Dmarco นะคะว่าเป็นทีมเกี่ยวกับอะไรทำอะไรบ้าง
สวัสดีครับน้องๆ พี่โอ๊คนะครับเป็น leader ทีม Dmarco นะครับสำหรับทีมเราก็จะเป็นทีมที่ให้บริการเกี่ยวกับเรื่อง Cyber Security Awareness มีทั้งการอบรมให้กับพนักงานของลูกค้า แล้วก็มีการทำสื่อไม่ว่าจะเป็น Animation Infographic E-learning นะครับเพื่อให้ลูกค้าของเราเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจทางด้านภัยไซเบอร์ไม่ตกเป็นเหยื่อนั่นเองสำหรับทีมเราบรรยากาศก็สบายๆ ส่วนใหญ่ก็จะนั่งกันเงียบๆ มีหูฟังกันคนละอันนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่งานมันจะเป็นงานในเรื่องของสองฝั่งเนาะก็เป็นงาน production ก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง content ต่างๆนะครับ แล้วก็งานที่เกี่ยวกับการ support ลูกค้าก็จะมีน้องที่เป็น project manager นะครับก็บรรยากาศก็จะสบายๆ นั่งอยู่ชั้นเดียวกันนะครับ มองเห็นหน้ากันหมด เดี๋ยวจะเห็นเคาน์เตอร์นะครับ เหมือนอะไรนะร้านเกมใช่ไหม
แล้วกิจกรรมยามว่างของทีม Dmarco นี้ทำอะไรบ้างคะ
กิจกรรมยามว่างของทีมเหรอที่เห็นบ่อยๆก็สั่งของกินนะ <laughs> อ๋อเรามีกิจกรรมพิเศษสำหรับทีมด้วยก็คือ Everyday One Sentence นะครับจะมีประโยคภาษาอังกฤษมาให้น้องๆได้เติมให้ถูกต้องใครถูกต้องเนี่ยเราก็จะเก็บคะแนนเป็นรายวันสำหรับผู้ชนะเนี่ยก็จะได้ของรางวัลเป็นเงิน200 บาท แต่ผู้ชนะจะไม่ได้เงินนะครับผู้ชนะจะต้องเลือกว่าจะบริจาคให้มูลนิธิไหน แล้วก็จะทำการบริจาคให้มูลนิธินั้น จะมีการเล่นทุกวันนะครับก็จะให้น้องๆได้ฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยในตัวนั่นเอง
แล้วสำหรับน้องใหม่ที่เข้ามาค่ะพี่โอ๊คอะค่ะคาดหวังอะไรกับตัวน้องบ้างอะคะ
สำหรับน้องที่เข้ามาใหม่นะครับคาดหวังว่าน้องจะมีความสุขกับการทำงานตรงกับความต้องการของน้องในกิจกรรมต่างๆของทีมนะครับเพราะว่าทีมเราก็อย่างที่บอกเนาะมันก็มี2ส่วนก็อยากจะให้น้อง happy กับงานของตัวเอง happy กับการใช้ skill ของตัวเองในการรังสรรค์งานขึ้นมานะครับคาดหวังกับน้องประมาณนี้
แล้วก็เดี๋ยวให้พี่โอ๊คพาทัวร์หน่อย
<coughs> พาทัวร์
โอเค
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นชั้นทำงานของ Dmarco นะครับจะเป็นชั้น3บ้าน12ก็จะนั่งเรียงกันอยู่อย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ในโซนนี้นะโซนนี้ก็จะเป็นโซน Animator นะครับเดี๋ยวเรามารู้จักกับคนแรกก่อนน้องเจมส์นะครับน้องเจมส์
ครับสวัสดีครับเจมส์นะครับเป็นกราฟิกครับผม
น้องเจมส์จะทำกราฟิกแล้วก็ทำอะไรอีก
ก็มี animate ครับ
บรรยากาศในทีมเป็นไงบ้าง
ก็อยู่กันสบายๆครับ
เจมส์จะพูดน้อยนิดนึงเนาะ <laughs> มาคนนี้ดีกว่าคนนี้เป็น animator ของเรานะครับน้องเนียบเดี๋ยวให้น้องเนียบแนะนำตัวเองดีกว่า
สวัสดีครับ ชื่อเนียบนะครับ เป็น animator ของทีม Dmarco ครับ
นะครับ
วันนี้เหรอ ยังไม่ร้อง
<laughs> ขอสักเพลงดีกว่าแล้วใช่
ขอแล้วเอง
เอาบรรยากาศในทีมเป็นไงบ้างครับ
บรรยากาศในทีมก็สนุกครับ พวกเราเป็นกันเอง คือทุกคนในนี้สนิทกันหมด เวลาทำงานที่นี่เราค่อนข้างที่จะแบบ flexible ไม่ได้ต้องนั่งหน้าคอมตลอดเวลา ใครอยากพักก็พักได้ ถ้ามันเหนื่อย เพราะว่ามันทำให้งานเราเดินแบบไม่มีประสิทธิภาพอะไรเงี้ยครับ พี่โอ๊บใจดีครับ หัวหน้าเราใจดี ครับ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซน Animator คราวนี้มาอีกหนึ่งคนนะครับ อันนี้น้องเจีย
สวัสดีครับ ชื่อเจียติงนะครับ เป็น project manager บรรยากาศทำงานของเรานะครับ ก็สบายๆ พูดคุยปรึกษากันได้ทุกเรื่อง เรื่องเงิน เรื่องความรักอะไรนี่ ยินดีรับฟังกันหมดเลยครับผม
ฟังได้นะ
หมดแล้วครับ
เจียก็ PM นะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งที่รับผิดชอบคุยกับลูกค้านะครับผมใน scope งานต่างๆนี่แวะดูนิดนึงนี่กิจกรรมที่เราพูดถึงกัน Everyday One Sentence นะครับ สนุกกะว่าวันปีนี้จะเล่นทั้งปีนะครับ คราวนี้มาถึง Content Creator สาวสวยของเราน่ารักนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อการค่ะ เป็น content creator ของทีมค่ะ บรรยากาศในทีมตอนนี้ ทีมเราเป็นแนวพ่อปกครองลูกค่ะ
พ่อปกครองลูกคือ
ทุกคนจะเป็นพ่อที่ดูแลการคนเดียวเลยค่ะ
น้องเล็กน้องเล็ก
น้องเล็ก
อันนี้นะครับมาถึง Leader Production ของเรานะครับผมน้องเรเดี๋ยวให้น้องเรแนะนำตัวเอง
ครับเลครับเป็น leader ของ production ครับ ทีมของเราชิลๆง่ายๆสบายๆครับ ก็คุยกันได้ทุกเรื่องอย่างที่น้องๆบอก เรื่องความรักเรื่องเงินก็ยืมได้ครับ แต่ต้องคืน <laughs> งานเนี่ยก็ชิลๆส่วนใหญ่ทีมเราก็จะคุยกันได้ทุกเรื่อง คุยเรื่องงานได้ทุกเรื่อง แสดงความคิดเห็นได้ทุกเรื่องครับ ไม่ซีเรียสครับ ประมาณนี้ครับ
จะซีเรียสตอนลูกค้าเร่งส่งงานนะครับผม <laughs> มาถึงน้องฝนนะครับผมกราฟิกสาวสวยของเราเดี๋ยวให้น้องฝนแนะนำตัว
สวยสุดในทีมว่ามีคนเดียว สวัสดีค่ะ ชื่อฝนนะคะ เป็นกราฟิกของดีมาโคค่ะ บรรยากาศในทีมของเรานะคะ อย่างที่ทุกคนบอกมาเหมือนกันหมดเลยก็คือจะเป็นชิลๆ สบายๆ แล้วก็น่ารักคุกคิก ตอนสุดท้ายตอนนี้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นทีมของเรานะครับ ทีมดีมาโคนั่นเองครับผม ยินดีต้อนรับน้องๆสู่ทีมดีมาโคนะครับ เฮ้
อาจจะเป็นพี่โอ๊คพูดก่อนแล้วก็เอ๊พร้อมกัน
แอบขำอยู่นั่นน่ะ
ไม่หนูเห็นน้องการเกาะพี่เลย
กันกลัวอ้วน
พอละ
โอเค มาครับ 3 2 1
โอเค ก็ยินดีต้อนรับน้องใหม่สู่ทีมดีมาโคนะครับเฮ
เย้
้
แต่ว่าดูเหมือนเหนื่อย
เอาใหม่เอาให้มีแบบว่ากำลังกว่านี้นะครับ
คัดก่อน
เอาแบบไหน
พี่โอ๊คพูดคนเดียวก่อนแล้วเดี๋ยวเราเฮ่ตอนหลัง
เราเฮตอนไหน
เพราะว่าถ้าพูดพร้อมกันอ่ะมันไม่พร้อมหรอกผมว่า
พี่พูดแล้วน้องก็เฮ่
ใช่
แล้วเราทำอะไร
พอครับปุ๊บเท่เลย
แล้วเราจะเฮทำไมหรอ
นั่นน่ะสิ เราเฮ่
มือไหม
ตบมือแล้วกัน
เออ
ตบมือไหน
ต้อนรับ
โอเคคิดกันเหมือนเดิมครับ
โอเคต่อมา
3 2 1
ยินดีต้อนรับน้องใหม่สู่ทีมดีมาโคนะครับ
ได้แล้วธรรมชาติดีธรรมชาติดี
ได้